มาครับ วันนี้มาทานวุ้นเส้นกัน มาครับ ราดเลย ใส่ผักลงไป ปิดฝาไว้ก่อน เหมือนเดิมปรุง พริก พูนพูน คน วุ้นเส้นครับพี่น้องวุ้นเส้น เหมือนเดิมชิม ดื่มน้ำก่อน ชิม ถึงใจ เข้มข้น เปิดหนังจีน ลุยเลย มาครับมาครับ ลุยเลย อืม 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 ร้อน
ท่านอ๋อง
เผ็ดร้อน อากาศร้อนๆก็ยังกินเผ็ดร้อนอีก แต่ไม่เผ็ดไม่ร้อนก็ไม่อร่อย ต้องเผ็ดร้อนแบบนี้เข้มๆลุย
ท่านอ๋อง ยังกล้ามาพบข้าอีกเหรอ เดี๋ยวรู้แล้วขอไปกับท่านอ๋อง ไม่ว่าไกลแค่ไหน ลำบากแค่ไหน มันก็เป็นเรื่องดี ทำไร่ไถนา จิตใจปลดปล่อย ไม่รู้ว่าเจ้าทำแบบนี้ จะเป็นการ ทำร้ายข้าหรือเปล่า ข้าแค่คิดว่าเว้นทางออกไว้
ฝ่าบาท ฝ่าบาท อาหารมื้อนี้แม่นางเมี่ยวเหมียนทำกับมือฝ่าบาทเอ่อทรงเสวยสักหน่อยเถอะพะยะค่ะ
ถ้ากินไม่
เอ้ยข้าน้อยจะยืนตอบ
บอกให้นั่งก็นั่งเถอะนะ
อ๋อเออพะยะค่ะ
ก็แค่อยากมีใครสักคน นั่งเป็นเพื่อนกัน ดูจากอายุของเราสองคน คนเราแก่แล้ว เป็นที่น่ารังเกียจใช่ไหม
เออเออคือเออ
เสด็จปู่ ก็เลยจะมาขอกินด้วย แต่เท้าเจิ้น ไม่ไกลจากนี่ต้องมีเกาะแน่นอน ใช่แล้ว เรือของใต้เท้าหวังเลาะริมฝั่งเดินเรือ แต่เราข้ามมหาสมุทรอาศัยแผนที่ทะเลกับการดูดาวทิศทางไม่เคยผิดเลย
ซ่งเทียน จะรู้ไหม เขาว่าพวกเราพบเส้นทางเดินเรือใหม่แล้ว ที่อยู่ทิศตะวันออกของแอฟริกาสองสายผ่านมหาสมุทรอินเดียทำให้เป็นเครือข่ายเดินเรือระหว่างราชวงศ์หมิงอาระเบียและแอฟริกา
ข้างหน้ามีแผ่นดิน มาดูเร็ว มา มาดูกันเร็วเข้า
ผู้กล้าทั้งหลายให้ปีศาจออกไปอย่าให้พวกมันขึ้นบก
แต่เท้าเจ้นดูสิท่านพ่อส่งคนมารับเราแล้ว
ก่อนนะสร้างขวัญขึ้นมาเฮ้อ ถ้าไม่เชื่อหรอกว่าพวกเขาจะไม่ให้เราเข้าไปในอ่าว
เหลวไหล
ลาฟูต้า ลาฟูต้า สดชื่นฉ่ำใจ ลาฟูต้ารสลิ้นจี่สอดไส้โยเกิร์ตเนียนนุ่ม
เป็นไงบ้างอะ
ดีครับคนที่บาดเจ็บเป็นไงบ้าง
พวกเขาปลอดภัยไม่ต้องห่วง
ท่านพ่ออยากพบท่านอ่ะ
เอาเลือดวัวคำนับใต้เท้าเจิ้น ใต้เท้าเจิ้นเชิญ จะเป็นเพื่อนที่แท้จริงกันแล้ว
ข้าดีใจมากที่ได้เป็นมิตรกับพวกท่าน ฮ่องเต้หยงเล่อแห่งต้าหมิง ประทานของขวัญให้หัวหน้าเผ่า
ขอบคุณฮ่องเต้ตาปิงแต่เท้าเจิ้นให้สหายบนเรือขึ้นบกเถอะ มุกุตุสุคือบ้านของพวกท่าน
ขอบคุณหัวหน้าเผ่า
ขอบคุณมากเลย
ใส่เลยนะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี อันนี้ให้เจ้า
โอ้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 
สี่ลำเรือแตกหมดเลยข้ารอดชีวิตมาได้เดินริมชายฝั่งหลายวันกว่าจะถึงบ้าน
อ๋อ จำได้ไหมนอกจากคลื่นทะเลแล้วทางโน้น น้ำทะเลเป็นสีอะไร อุณหภูมิสูงกว่าที่นี่เท่าไหร่
ข้าไม่รู้มากหรอกแต่ว่าอากาศแตกต่างจากที่นี่
ดูหน่อยได้ข่าวว่าที่นั่นหน้าร้อนยังต้องใส่เสื้อกันหนาวกันเลย กระหม่อมเจิ้นเหอจดจำคำสอนของฝ่าบาทและเหล่าขุนนาง ลูกเรื ช่างเรือ ทหาร ร่วมแรงร่วมใจ ฝ่าฟันอุปสรรค ไม่ยอมย่อท้อ
เหมือนได้ยาดมยาหอม ทำให้ข้ารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋าหายเป็นปลิดทิ้ง ขบวนเรือต้าหมิงสำรวจทะเลหนันหยางซีหยางอ่าวเปอร์เซียสามสิบกว่าประเทศ ข้ามทวีปไปสู่ริมฝั่งต้งไห่ที่เลื่องลือ งานใหญ่แบบนี้ไม่มีใครเคยทำได้ <laughs> เออไต้ซื้อ
มาคิดว่า เส้นทางนี้ประหยัดเวลาได้เท่าไหร่
อ๋อ ไต้ซื้อคำนวณแล้วเหรอ
คำนวณแบบคร่าวๆเมื่อก่อนจากจีนไปจูบา ต่อให้ลมดีน้ำดี ขาเดียวก็ต้องครึ่งปีกว่าแต่เส้นทางใหม่ที่เจินเหอเปิดขึ้นมาสามารถช่วยประหยัดเวลาได้ครึ่ง
ก่อนตาได้เห็นขบวนเรือไปถึงขอบฟ้า ก็คงจะดี
มีขบวนเรือต้าหมิงสำรวจทะเลค้าขายสีทะเลก็จะสงบนิ่งสันติ แลกเปลี่ยนสินค้ากันเสพความ
ล่วง ทำให้ข้าสมหวังสิ่งที่ปรารถนาไว้นาน <laughs> เรียกได้ว่าบางคนสองชั้นเลย
การ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย
ยอดเลย เยี่ยม
บาทรวบรวมตำราแต่งให้เป็นชุดเดียว เคารพขงจื้อเป็นที่ยกย่อง
ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นที่สืบไป คำสอนนักปราชญ์จัดเป็นตำราชุด ตำราชุดนี้ทั้งหมด สองหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บท รวมแล้ว สองพัน กว่าคนมีส่วนร่วม
โอ้เยอะมากมากมาย ใช่แล้วใช่ใช่ใช่
ใช่แล้ว
ทำเช่นนี้ลูกหลานของเรามีหนังสือเรียนมีตำราเปิดมีกฎหมายอ่านเรียกว่าเป็นบุญกุศล
ถ้าเรียกร้องให้ บันทึกความจริงทั้งหมด ห้ามบิดพลิ้ว ไม่เปลี่ยนแม้แต่คำเดียว หวังว่านักเรียนทุกคนเมื่อได้อ่านแล้ว ได้รับความรู้ ได้อ่านความจริง นับจากนี้ อย่าเอาหนังสือมาอ้างก้าวก่ายงานหลวง หวังสร้างชื่อเสียงในทางที่ผิด ทางไกลรู้แรงมากเป็นขุนนาง ควรแบกรับนโยบายใหม่ของยงเล่อ เป็นขุนนางที่ดีของ
พวกเรานั่นแหละ ทำตามคำสั่งสอนอุ้มชูของ วิเศษของบรรพบุรุษของพวกเจ้า พวกเจ้าเป็นนักเรียนของเสี่ยจิน เสี่ยจิน เคยลบหลู่ฝ่าบาทล่วงเกินเชื้อพระวงศ์สำนึก มีความรู้แต่ไม่ทำงานก็เหมือนกระดาษที่ไร้ค่า อักษรไร้ความหมาย ก็เหมือนหมึกที่ถูกทำเพื่อชาวบ้าน ต้องสะ
ชีวิตของพ่อเขาทำงานใหญ่สืบทอดสู่ลูกหลาน ผู้กันด้านนี้ช่างสำคัญเหลือเกิน
ดี เก็บไว้เป็นที่ระลึก แต่เท้าเสีย จะดีหรือชั่ว ให้ลูกหลานตัดสินเถอะ ขอให้ไป
แล้ว
ใต้เท้าเจิ้น
จิงหง
ข้าน้อยคำนับใต้เท้าเจิ้น
จิง มีอะไรเหรอ
ขบวนเรือมีต่างชาติสองคนบอกว่ามาจากประเทศที่ชื่อเวนิสนะนะ ขอร้องให้เราพากลับต้าหมิงด้วย ข้าไม่กล้ารับปาก ก็เลย
ต้าหมิงพาชาวเวนิสกลับไปด้วย น่าจะผิดกฎนะ เจอพ่อของเจ้าแล้ว